ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ ชาวนาในเขตตำบลโพธิ์กระสัง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ หรือละแวกใกล้เคียง กำลังเผชิญกับปัญหารุมเร้าหนัก ทั้งราคามันสำปะหลังที่ตกต่ำ และฝนที่ตกต่อเนื่อง ทำให้ต้องเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนเน่าเสีย ขณะเดียวกัน ก็ยังต้องเตรียมพื้นที่เพื่อทำนาปีต่อทันที ซึ่งมันสำปะหลังที่ปลูกแทนนาข้าวในช่วงหน้าแล้งนี้ กลับกลายเป็นความลำบาก เมื่อราคาขายหน้าลานอยู่ที่เพียง 1 บาท 5 สตางค์ถึง 1 บาท 15 สตางค์ต่อกิโลกรัมเท่านั้น เทียบกับปีที่แล้วที่เคยได้เกือบ 2 บาท ถือว่าราคาลดลงเกือบครึ่ง ขณะที่ฝนตกต่อเนื่องก็ทำให้หัวมันแช่น้ำเสียหาย ชาวนาจึงต้องเร่งถอนเพื่อขายก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
ลงไปตัวเลยนึกว่าบังมานี่เนาะ
อ๋อ
ถ้าไอ้ซ่อมลังกามา ลงไปตัวเลยบังรำแดะเลย
แม้ต้องเจอทั้งภาวะราคาผลผลิตตกต่ำและภัยธรรมชาติซ้ำเติม แต่เกษตรกรก็ยังต้องเร่งดำเนินชีวิตตามรอบฤดูกาลอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางความหวังว่าจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ และมีนโยบายที่ทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ในระยะยาว สถานการณ์เช่นนี้ สะท้อนถึงความเปราะบางของภาคเกษตรกรรายย่อย ที่ยังขาดกลไกป้องกันความเสียหายจากตลาดและธรรมชาติอย่างแท้จริง